คุณคงรู้จักไททานิคเรือเดินสมุทรในตำนานที่อับปางไปเพราะชนกับภูเขาน้ำแข็งและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบเรื่องจริงของไททานิคที่คุณอาจไม่เคยรู้ภาค สอง อันดับที่สิบนักดนตรี ถ้าใครเคยชมภาพยนตร์ไททานิคก็คงจะเห็นแล้วว่าภายในเรือไททานิคนั้นมีการจ้างนักดนตรีกลุ่มหนึ่งขึ้นไปสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้โดยสารซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดคนและแต่ละคนก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมและที่มากไปกว่านั้นในระหว่างที่เรือกำลังจะจมนักดนตรีทั้งแปดคนไม่ได้พยายามหนีหรือเอาชีวิตรอดแต่อย่างใดแต่พวกเขาขึ้นไปบรรเลงเพลงต่อบนดาดฟ้าและถึงแม้ว่าเรือจะขาดครึ่งพวกเขาก็ยังคงเล่นต่อโดยหวังว่าเสียงดนตรีจะช่วยลดความแตกตื่นของผู้คนได้และในท้ายที่สุดนักดนตรีทั้งแปดคนก็ยอมจมลงไปพร้อมกับเรือแต่ถึงอย่างนั้นคุณทราบไหมครับว่าหนึ่งในแปดคนนั้นมีนักดนตรีที่มีชื่อว่าโรเจอร์มารีบิกรูชาวฝรั่งเศสเขาถูกทางการประกาศว่าเป็นผู้สูญหายและคงสถานะนี้เรื่อยมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ซึ่งกว่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นผู้เสียชีวิตก็ปาเข้าไปในปี สองพัน อันดับที่เก้า นางพยาบาล อย่างที่เราทราบกันดีว่าเรือไททานิคชนกับภูเขาน้ำแข็งและจมลงสู่ก้นทะเลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็มีนางพยาบาลที่มีชื่อว่าไวโอเลต เจสซบอายุ ยี่สิบแปด ปีประจำการอยู่บนเรือด้วยซึ่งเธอสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์เรืออับปางด้วยการหนีขึ้นเรือกู้ชีพและกลายเป็นหนึ่งในผู้โดยสาร เจ็ดร้อยสิบ คนที่ได้รับความช่วยเหลือจากเรือคาพาเทียและเท่านั้นยังไม่พอในเวลาต่อมาพยาบาลคนดังกล่าวก็ได้ไปทำหน้าที่บนเรือพยาบาลหลวงที่มีชื่อว่าบริทานิกของสหราชอาณาจักรซึ่งเรือลำนี้ก็ชนกับทุ่นระเบิดใต้น้ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และอับปางลงไปเช่นเดียวกันมิหนำซ้ำเรือไททานิคและบริทานิกเป็นเรือของบริษัทไวท์สตาร์ไลน์เหมือนกันซึ่งสุดท้ายนางพยาบาลคนนี้ก็สามารถรอดชีวิตได้เป็นครั้งที่สองแม้ว่าเธอจะบาดเจ็บบ้างก็ตาม อันดับที่แปดปลอมเป็นผู้หญิง หลังจากที่เรือไททานิคจมลงและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเสร็จสิ้นแล้วมันก็มีข่าวออกมาว่าในช่วงเวลาที่กำลังอพยพผู้โดยสารขึ้นเรือชูชีพจะให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเด็กและสตรีก่อนจึงทำให้มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองได้ขึ้นเรือชูชีพเร็วๆจากนั้นในเวลาต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยว่าชายคนดังกล่าวมีชื่อว่าวิลเลียมทีสลอปเปอร์และมีหนังสือพิมพ์หลายสำนักที่พาดหัวข่าวตำหนิการกระทำของเขาด้วยแต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วเขาได้เปิดเผยสถานการณ์ในตอนนั้นว่าในช่วงที่มีการอพยพแรกๆมีผู้โดยสารจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าเรือลำนี้จะจมได้จึงทำให้ผู้โดยสารส่วนนี้ไม่อยากขึ้นเรือชูชีพสักเท่าไหร่นักจนมีการยื้อกันไปยื้อกันมาและทำให้เสียเวลาอย่างเปล่าประโยชน์นั่นจึงทำให้นายวิลเลียมทีสลอปเปอร์ที่มีความเข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างดีต้องหาทางเอาตัวรอดโดยการตัดสินใจแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่อขึ้นเรือชูชีพ อันดับที่เจ็ดนายลอเรนซ์บีเล่ ชายที่มีชื่อว่าลอเรนซ์ บีเล่คือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิกและเขาก็ยังได้แต่งหนังสือที่มีชื่อว่า The Loss of the เอส เอส Titanic เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เขาประสบพบเจอมากับตัวเองโดยมีส่วนหนึ่งกล่าวว่าในตอนที่เรือชนกับภูเขาน้ำแข็งใหม่ๆแน่นอนว่าผู้คนบนเรือย่อมรู้สึกได้ถึงแรงปะทะและต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นและนั่นทำให้ตัวเขาได้ทำการสอบถามกับเจ้าหน้าที่บนเรือแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแต่ทว่าเขายังรู้สึกแปลกๆจึงทำให้เขาได้เป็นผู้โดยสารชั้นสองพยายามออกสำรวจทุกจุดเท่าที่ผู้โดยสารชั้นสองจะเข้าถึงได้จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาก็เข้าใจสถานการณ์แล้วว่าเรือไททานิคลำนี้กำลังจะจมมันจึงทำให้เขาหลบหนีออกไปด้วยเรือชูชีพและนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดทำภาพยนตร์สารคดีไททานิคโดยใช้ชื่อว่า A Nightmare to Remember ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และนายลอเรนซ์ บีลีย์ก็มีส่วนร่วมในการแสดงด้วยโดยเขาขอให้มีฉากที่ผู้โดยสารจมไปกับเรือและตัวเขาจะเป็นคนเล่นบทนี้เองแต่ทว่าผู้กำกับปฏิเสธเนื่องจากมีความอันตรายมากเกินไป อันดับที่หกชาวเมืองเซาท์แฮมป์ตัน หากใครได้ชมคลิปสิบเรื่องจริงไททานิคภาคที่หนึ่งไปแล้วก็น่าจะจำได้ว่าเรือไททานิคออกเดินทางจากเซาท์แฮมป์ตันมุ่งหน้าสู่มหานครนิวยอร์กซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง การส่งต่อข้อมูลข่าวสารอาจไม่ได้สะดวกรวดเร็วสักเท่าไหร่นักและเมื่อมีการเผยแพร่ข่าวว่าเรือไททานิคจมมันจึงทำให้ชาวเมืองเซาท์แฮมป์ตันวิตกกังวลเป็นอย่างมากเนื่องจากบนเรือไททานิคมีทั้งคนที่เป็นผู้โดยสารคนงานและเจ้าหน้าที่ประจำเรือจำนวนมากที่เป็นคนของเมืองเซาท์แฮมป์ตันทำให้ครอบครัวของพวกเขาต่างก็เป็นห่วงและหวาดวิตกเป็นอย่างมากอีกทั้งผู้คนเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสาหลักของครอบครัวซึ่งก็มีรายงานว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในเซาท์แฮมป์ตันที่มีนักเรียนอยู่ สองร้อยสี่สิบ คนเด็กนักเรียนครึ่งหนึ่งในนั้นกลายเป็นเด็กที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปนั่นจึงทำให้ใครๆต่างก็พูดว่าในเหตุการณ์เรือไททานิคอับปางเมืองที่เครียดและกังวลมากที่สุดในโลกก็คือเมืองเซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่ห้า The Nazi Titanic ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีความพยายามในการสร้างภาพยนตร์ไททานิคขึ้นมาโดยได้ชายที่มีชื่อว่าฮาราลด์แบทที่เป็นชาวเยอรมนีเป็นผู้เขียนบทและตั้งชื่อให้กับภาพยนตร์นี้ว่า The Nazi Titanic เพื่อใช้เป็นโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนคิดว่าชาวอังกฤษคือพวกชั่วร้ายที่มีแต่ความโลภและความประมาทซึ่งบทภาพยนตร์นี้นำโดยผู้ร้ายที่เป็นนายทุนชาวอังกฤษที่ไม่สนใจว่าผู้โดยสารจะเป็นอย่างไรแต่สนใจเพียงผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นซึ่งภาพยนตร์ดังกล่าวก็มีการถ่ายทำจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งทางผู้กำกับก็ต้องการเรือเดินสมุทรของจริงมาใช้ในการถ่ายทำและทางนาซีเยอรมันก็สนับสนุนเป็นอย่างดีโดยการจัดหาเรือเดินสมุทรที่มีชื่อว่าแคปอาโคนามาให้ใช้งานและในท้ายที่สุดเรือที่ใช้ถ่ายทำดังกล่าวก็มีเหตุต้องอับปางไปจริงๆเพราะในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่สองมันถูกโจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเอง อันดับที่สี่แพงกว่าของจริง แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการสร้างภาพยนตร์ไททานิคออกมาหลายต่อหลายครั้งแต่ทว่าเวอร์ชันที่โด่งดังมากที่สุดก็คือไททานิคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วคุณทราบไหมครับว่าถ้ามองในแง่ของต้นทุนการสร้างภาพยนตร์ไททานิคใช้เงินมากกว่าการสร้างเรือจริงๆด้วยซ้ำไปโดยเรือไททานิคของจริงสร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ใช้เงินไป เจ็ดล้านห้าแสน เหรียญสหรัฐหรือเทียบเป็น สองร้อยสามสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐของค่าเงินในปัจจุบันในขณะที่ภาพยนตร์ไททานิคที่ถ่ายทำเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช้เงิน สองร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือเทียบเป็น สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐของค่าเงินในปัจจุบันมิหนำซ้ำภาพยนตร์ไททานิคยังกวาดรายได้กว่า สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐอีกด้วย อันดับที่สามไม่ยอมทิ้งสุนัข กลับมาที่เรื่องราวของผู้โดยสารกันอีกครั้งในคราวนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าแอนนาลิซาเบธ อิสแฮมซึ่งเป็นผู้โดยสารชั้น First Class ซึ่งก็มีคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุหญิงสาวผู้นี้สามารถขึ้นเรือชูชีพได้แล้วและกำลังแล่นไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแต่ทันใดนั้นเองเธอก็ได้รับแจ้งว่าสุนัขของเธอยังไม่ตายและยังคงอยู่บนเรือเธอจึงตัดสินใจกระโดดลงน้ำและว่ายกลับไปที่เรือไททานิคเพื่อช่วยชีวิตสุนัขของตัวเองและแน่นอนว่าเมื่อเหตุการณ์มาถึงขั้นนี้แล้วคงไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้และในท้ายที่สุดเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงเรือกู้ภัยก็พบร่างของเธอที่ติดอยู่กับร่างของสุนัขด้วยความเย็นจึงนับได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น อันดับที่สองมิลตันเฮอร์ชี นายมิลตันเฮอร์ชีคือนักคิดค้นช็อกโกแลตและเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทช็อกโกแลตเฮอร์ชีซึ่งในช่วงเวลานั้นเขาคืออีกหนึ่งคนที่ต้องโดยสารไปกับเรือไททานิคซึ่งเขาก็จองห้องในชั้น First Class และเซ็นเช็คมูลค่า สามร้อย เหรียญสหรัฐเพื่อจ่ายเป็นค่ามัดจำห้องโดยมีกำหนดการจะออกเดินทางไปกับเรือไททานิคในวันที่ สิบ เมษายนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แต่ทว่าด้วยเหตุผลทางธุรกิจทำให้เขาต้องรีบกลับไปถึงนิวยอร์กให้เร็วกว่านั้นซึ่งต้องถึงนิวยอร์กภายในวันที่ หก เมษายนและมันทำให้เขาไม่มีทางเลือกต้องยอมทิ้งตัวไททานิคไปแล้วหันไปขึ้นเรือ เอส เอส อเมริกาแทนและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขารอดพ้นจากหายนะครั้งใหญ่และนอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าเรือ เอส เอส อเมริกาที่ออกเดินทางก่อนได้ทำการแจ้งข่าวไปที่เรือไททานิคแล้วว่าเส้นทางนี้มีภูเขาน้ำแข็งลอยอยู่แต่ก็ดูเหมือนว่าทางไททานิคจะไม่สนใจคำเตือนดังกล่าว อันดับที่หนึ่งวิสกี้ช่วยชีวิต ชายที่มีชื่อว่าชาวจูกินคือคนที่รับหน้าที่เป็นหัวหน้าเชฟทำขนมปังที่อยู่บนเรือไททานิคและเมื่อเกิดเหตุเรืออับปางขึ้นมาเขาก็คืออีกหนึ่งคนที่คอยให้การช่วยเหลือเด็กๆและสตรีให้ขึ้นไปบนเรือชูชีพหมายเลขสิบจากนั้นเจ้าหน้าที่บนเรือก็มอบหมายให้เขาเป็นกัปตันของเรือชูชีพหมายเลขสิบด้วยแต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมขึ้นเรือชูชีพดังกล่าวแล้ววิ่งกลับมาที่ห้องพักของตัวเองแล้วทำการดื่มวิสกี้ซึ่งเขาก็ดื่มมันไปมากซะด้วยจากนั้นในเวลาต่อมาเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างสงบลงและเรือกู้ภัยก็เดินทางมาถึงก็พบว่านายชาวจูกินยังคงมีชีวิตอยู่โดยการเกาะขอบเรือชูชีพลำอื่นและถึงแม้ว่าในตอนนั้นร่างกายของเขาครึ่งหนึ่งจะแช่อยู่ในน้ำทะเลที่มีความเย็นจัดเป็นอย่างมากแต่เขาก็ยังไม่ตายซึ่งมันทำให้กู้ภัยเชื่อว่าวิสกี้ที่เขาดื่มไปมันทำให้เขาเมาและมีความกล้าบ้าบิ่นมากพอที่จะพาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายและกู้ภัยยังเชื่ออีกว่าด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มันช่วยให้ร่างกายของเขาอบอุ่นและเลือดสูบฉีดจนสามารถต้านทานความเย็นจากน้ำทะเลได้และกลายเป็นผู้รอดชีวิตในที่สุด